เอ้าเอ้า คืออะไรอ่ะหน้าตาเราขาวๆนะครับโอ้นี่โอ้โห ติตี้ entity วิ่งตามมันถึงก็วิ่งตามเลย มาท่านผู้ชมครับเรามาลุยกันต่อนะครับ Roblox The Backrooms นะครับ อี พี สิบสอง Part สองนะครับเรามาเริ่มเล่นกันเลยกับแบบ The Backrooms นะครับค้างคากันไว้ในคลิปที่แล้วใครที่ยังไม่ดูไปตามดูกันด้วยนะครับจะได้รู้เรื่องนะครับแล้วก็เข้าใจว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับไปกันเลย มาเพนะครับมีการเซฟกันไว้นะครับเราเล่นสองด่านแรกไปแล้วนะครับวันนี้เรามาเล่นกันด่านที่สามนะครับคือ The Backroom เวลสองนั่นเองนะครับเวลนี้ก็จะเป็นท่อทางยาวๆนะครับมาดูกันว่ามันจะให้อารมณ์เป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ มันต้องเดินเองสินะ มันต้องเดินเองสักหน่อยหนึ่งนะพอเข้ามาอุ้ย อุ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยมีเสียงเพลงอะไรตื่นเต้นด้วยเนี่ย เอ้าเอ้า คืออะไรอ่ะหน้าตาเราขาวๆนะครับโอ้นี่โอ้โห ติตี้ entity วิ่งตามมันถึงก็วิ่งตามเลย อะไรครับเนี่ยมันถึงก็วิ่งไล่เลยไม่ใช่เราวิ่งหนีเหรอโอ้แล้วเสียงเพลงโคตรตื่นเต้นโอ้เสียงเพลงโคตรตื่นเต้นนะฮะจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่รู้ไม่สนใจแล้วโอ้โห อู้หน้าขาวๆด้วยหน้าผมขาวๆด้วยเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคโอเคมามันดิมันดิ <laughs> ถึง entity เขาจะอ๋อถ้าเกิด เรานะครับมี entity เข้าใกล้เนี่ยหน้าตาเราจะขาวๆนะครับโอ้โหตื่นเต้นดีว่ะ ตื่นเต้นดีว่ะ เมื่อกี้ผมพยายามเอาไอ้นั้นหวดสู้นะครับแต่สู้ entity ไม่ได้จริงๆเราต้องหาทางไปนะครับถ้าเจอ entity เราจะจะจะโดนไล่นะครับอันนี้ห้องอะไร อ้าวล็อกล็อกซะด้วยอ้าว อี ที เอ็กซ์ ซะด้วย เอออันนี้อะไร ชแลงเอาชแลงไปไขห้องที่ล็อกได้ปะ โอเค unlock unlock สิวะ unlock ดิโอ้ชแลงงัดไม่ได้ งัดห้องไม่ได้ เราต้องหาทางไปนะครับในเลเวลนี้จะมี entity คอยวิ่งไล่เราอยู่ อืมโหมาถึงก็ตื่นเต้นเลยนะครับ อ่าทางไปอยู่ใส่นะ เจอไหมเพื่อนอุ้ยอุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ไหนไม่รู้แหละแต่วิ่งไปข้างหน้าก่อน มันมาแล้ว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  ไฟฉายไฟฉาย มันรู้มันอยู่ใกล้เราแน่ๆอยู่ใกล้เราแน่ๆเฮ้ยมีแสงแสงตรงนั้น ไหนวะ มันต้องกำลังพยายามวิ่งไล่เราอยู่อ่ะเพราะว่ามันมีเสียงแต่แดนแต่แดนนะครับนั่นไงมันมาแล้วนี่ไงไม่รู้ว่าคืออะไรวิ่งใส่ก่อนแล้ววิ่งใส่ก่อนเลย วิ่งใส่ก่อนเลยซึ่งซึ่งช่วยอะไรไม่ได้อ่ะอ่ะเป็นไฟไฟเฉยๆอ๋อ อ่ะมาดิ มาดิมาดิ come on come on กลัวเปล่ากลัวไฟเพื่อน มันว่ามันกลัวไฟนี่วะ มันไม่กลัวมันไม่กลัวเลยนะผู้ชม โอ้โหจุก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 ครับท่านผู้ชมจุกผมจุก ผมจุก ผมจุกเออไปตามผมมาแล้ว ไอ้แสงแสงนั่นคืออะไรไม่รู้ แต่มันดูมีหวังมากๆ โอ้โหระยะไกลอยู่ มันก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ ไอ้แสงแสงอะไรไม่รู้จะวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน มันกลัวไอ้แสงแสงนี้ไหมมันจะเป็นไฟเฉยๆนี่ครับ เปลี่ยนอาวุธ คัมมอน มารีรีมานาจุกกันหน่อย เอาเปล่าเฮ้ยมันหยุดว่ะ เฮ้ยมันไม่หยุดมันไม่หยุดจุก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 ยังไงแล้วผมจุก โอ้โห ไม่ได้กินผมหรอก ไปทางนี้ เราก็พอจะหนีได้เลยครับ ไอ้กวาดนี้มีไว้ทำไมวะอยากจะรู้จริงเลย ทางตัน โอ้ทางตัน โอ้มันตูมตูมตูมแล้วใหญ่เลย ไปทางนี้สิ ไม่กลัวหรอกเว้ย ตามมาแซ่ตามมาแซ่ ก็ที่เรามาเมื่อกี้นี้ปะ เฮ้ยผมเจอคนวะ กำลังคานอยู่คานทำไม เอาเพื่อนมาหาน่ะข้างหลังอะไปแล้ว เขาน่าจะบาดเจ็บนะ จากสภาพแล้วนะครับ ล็อกหมดเลยตรงเนี้ยประตูอะ ตรงนี้ก็ทางตัน อ่ามาดิมาดิขอรีก่อนขอรีก่อน จุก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  จุกผมจุก ไม่กลัวหรอก ติดติดติดบั๊กก็ดีติดบั๊กก็ดี ทางนี้น่าจะเป็นความหวังของเรามากสุดแล้วนะครับ โคตรไกลเลยอืม ยังไกลเลยฮะ ลองไปทางนี้ดู ลองไปทางนี้ดู มันจุกเราไม่หยุดเลยฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เราเหมือนเราจะหนีพ้นแล้วนะ หนีพ้นเปล่าไม่รู้นะครับแต่มันเงียบไปแล้วอะ น่าตื่นเต้นดีนะพอมีอะไรมาไล่เราแบบเนี้ย ไปไปต่อไปต่อครั้งนี้มีอะไร อย่าบอกนะว่าทางตันโอ้ไม่ทางตัน อือหือ เลยนะ กลัวที่ไหนจุกจุกจุกอ้าไปรอด ยากอยู่นะเอาจริงอะนะฮะ เฮ้ย เหมือนเจอแล้ว เดินหาตั้งนานคือประตูนี้หรอ เป็นประตูที่มีแสงสว่าง อันนี้หรอ เฮ้ยเจอแล้วโอ้ยโคตรนาน เจอแล้วโอ้ย เวลต่อไปเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีเวลต่อไปจบประมาณนี้นะครับสำหรับ map นี้เดี๋ยวรออัปเดตต่อไปนะครับในการไป map ต่อไปเนาะวันนี้ไปแล้วนะครับกลับสวัสดีครับ